เช่นเดียวกันครับที่จังหวัดอำนาจเจริญก็มีการจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในโอกาสวันสำคัญของชาติ ซึ่งตรงกับวันมหิดลครับ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญครับได้นำจิตอาสาพระราชทาน ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาในวันสำคัญของชาติ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนก หรือวันมหิดลครับ จัดขึ้นอยู่ที่บริเวณศูนย์ราชการอำเภอเมืองอำนาจเจริญ โดยมีการซอยกันทำความสะอาด เก็บกวาดใบไม้ขยะมูลฝอย ตัดแต่งกิ่งไม้ตัดหญ้าปรับปรุงภูมิทัศน์นะครับรวมไปถึงบริเวณตลาดสด ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย และก็สวยงามอีกนำ ทางนี้กิจกรรมดังกล่าวก็เป็นการแสดงให้เห็นถึงพลังความสามัคคี ความมีน้ำใจในสังคมไทย รวมถึงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ในการมุ่งมั่นไปแทนประโยชน์แก่ส่วนร่วม เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมสังคม และความเป็นอยู่ในชุมชนให้มีสภาพที่สะอาดน่าอยู่ครับ